เอาเข้าไปในป่าผือเบิ่งบาด มีโตมีปลาบ่
พร้อมอยู่ เอายกยกตุ่มโก้ง ดึดดึดพ่อใหญ่
ดึดบ่
พ่อใหญ่ดึด พ่อใหญ่
ปาด น้อยยายเกด
คักคักอ้นโตน
โอนโตนของแท้เลยพี่น้องพูดมี
มึงแหน่
ทั้งปลาก็ดี
ปาด
มึงแน่
อย่าเต้นดอก
หลังนี่หลังดีปาดพี่น้องหลังนี่มึงแน่อุ้ยถือกหลายแห่งพี่น้องหลังโอนโตนหอยเชอรี่ปลาบู
กุ้ง
กุ้ง อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะก็ทักทายพี่ทักทายน้องยามเช้าๆพี่น้อง สวัสดีทุกคนทุกท่าน ทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและ FC พี่น้องชาวไทยในต่างแดนล่ะพี่น้อง
มื้อนี้ก็มาพ้อคนส่องป่ากับยายเกดในเสาร์วันที่ 11 กุมภาพันธ์ ปี พ.ศ. 2569 เนาะจ้า
อ่ะมื้อนี้ก็พ้อพี่พ้อน้องบรรยากาศเลาะอ่างเลาะบึงเด้อพี่น้องพ้อกันยามเช้าๆมาหายามตุ่มเนาะ
แม่นจ้า
ใส่ตุ่มกุ้งไว้พี่น้องก็เป็นครั้งแรกที่มาใส่ตุ่มกุ้งไม้นี่ล่ะพี่น้องปีนี้
2-3 ปีคืนหลังนี่ได้เป็นติ๊กเด้อจ้าแถวนี้เนาะ
ดีเนาะ
แม่น
ยกขึ้นแต่ละเทื่อนี่ตุ่มโอนโตนแต่ก่อน แม่น ก็บ่ได้มาใส่ดนล่ะพี่น้อง อ่ะมาลุ้นนำกันพี่น้องว่ามารอบนี้สิได้สิหมานส่ำใดไปพี่น้องลงเบิ่งนำกัน
ไปจ้า
มันหยังล่ะยายเกดพุ่นแงนเทิงฟ้าแม่นหยังพุ่น
เครื่องบิน
เครื่องบินบ่ลงยามหลังแรกอยู่นี่ยายเกดนี่ ลุ้นนำกันเบิ่งพี่น้องสิสวดคือเคยใส่บ่ผ่านมา 2-3 ปีที่ผ่านมาถืกคักแต่เด้อแถวนี้
สวดเด้อเนาะ
มีบ่
โอ้
ถืกอยู่ตัวละเนาะอ๋อก็ท่าอยู่พี่น้อง
นั่นหลังแรกแหกหมานแล้วจ้ะ
เต้นสวดๆเลยพุ่น
อู้ออกจากง่าข่อยก็มี
เอาขาวเต็มผืนตุ่มเลยพี่น้องพุ่น
อุ้ยใส่เนาะพุ่น
โอนโอนโตนเลยนั่นไม้เคยหมานบ่ธรรมดาพี่น้องพุ่น
พุ่น
กุ้งขาวตัวใหญ่ๆใส่งามๆนะดูนำกันเรื่อยๆพี่น้องไข่อยู่บ่ได้ใส่ดนว่ามันสีฟ้าวตีเนาะ
เขาทาอยู่เนาะพ่อใหญ่
เขาทาอยู่
หลังแรกหมานแล้วคือหมานตลอดเด้อ
หมานตลอดได้เนาะนี่หลังหนึ่ง
ลมดีโอ้โหลมลมลมเอาลุ้นเบิ่งพี่น้องสิสวดบ่ โอ้
บู
แมงตับเต่าก็มี
ทั้งแมงตับเต่าทั้งกุ้งพี่น้อง
พูน
เขาทาเนาะยายเกด
เขาท่าเขาท่าแมงตับเต่า
เอาเด็ดเลยพี่น้องเช้านี่ เด็ดเนาะยายเกด
เด็ดเด็ดจ้ะถือว่า โอเคเนาะ
แล้วพากันมองขามเนาะปาดพูน
โอ้ โอ้
เบิ่งแน่พี่น้อง
พอดีแล้วพ่อใหญ่เขายามเดี๋ยวเอาไปใส่เพชรเนาะ
มีแต่ตัวงามๆพี่น้องกุ้งบ่ได้มาดนล่ะหมายนี่คิดว่าเพิ่นบ่ถือก
จะเปล่าเด้อพ่อใหญ่เอ้ยหาหมองมันพอ เอ้ย
อุ้ยเบิ่งแน่
เขาท่าจ้ะสองหลัง
สองหลังได้ก้อยอะพอกันบรรยากาศยามเช้าๆอากาศดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ถือมันแมงตับเต่า
แมน
หลังนี้ใส่โพไว้หลังเถื่อเพิ่นถือแมงตับเต่า
แมน
ยกยกรุ่นรุ่นอู้เต็นเซลเลยเจ๊เกตแม่นหยังล่ะกระดอกกระเดียบานี่พูน
ทั้งปลาบูทั้งแมงตับเต่า
ทั้งกุ้ง
ทั้งกุ้งพี่น้อง
เขาทายังเด็ดเด็ดนะถือขอดปลาเนาะทั้งปลาทั้งแมงตับเต่าทั้งกุ้งแล้วพี่น้อง เด็ดเลยพี่น้องพูน
นั่น
โอนโตนเลยหยังปลากระดีปลาบูเนาะ
ปลากระดีปลาคุณบูจ้ะ
ปลาบูแล้วก็แมงตับเต่าพี่น้องเพิ่นถือ
นั่น
โอ้
นั่นนั่น
ทั้งกุ้งพอดีล่ะพี่น้องมกมกร่วมร่วมๆกัน
แม่นจ้ะแซ่บเด้พ่อใหญ่ทั้งแมงตับเต่าใส่กันเลย
หลังหนึ่งเห็นแต่หัวตุ่มโพนิดหนึ่ง
เอาเบิ้งจมมันสิถือหยัง
ใส่จมหลังนี่
โอ้ปลาซิวปลาซิวหัวแงะ
ถ้าถือปลาซิวบ่หมานปานใดเด้โอ้ถืออยู่ตัวล่ะพูน
เต็มพื้นตุ่มเลยจ้ะ
กุ้งเต็มพื้นตุ่มเลยพี่น้องตัวนี้พี่น้องเป็นขาวๆเต็มพื้นตุ่มอยู่
โอ้
อาญาเลยเนาะ
จ้า
ซ้ำสิก้อยสี่หาหลังก็พอได้ก้อยอยู่เด้อพี่น้องนี่
ก้อยปักใหญ่ได้สี่หาหลัง
สี่หาหลังนี่ก้อยบักใหญ่พุ่นล่ะพูน
ใส่งามๆเลยจ้ะ
น้ำใหญ่เนาะ
แม่น
น้ำใหญ่น้ำกวางมันเป็นบึงที่สอนแมงตับเต่าล่ะพี่น้องดีๆได้อยายเกตแถวนี้ใส่จม
พ่อใหญ่เรียมมักตุ่มเสียเด้อพี่น้องไม่ช่วยกันเด้อ
แถวนี้บ่ได้ใส่โพน้ำเพิ่นเลิก โอ้นั่นลองเบิ่งใส่จม ถือคือเก่ากุ้งพูน
เออพูน
พูนหลายเติบพี่น้อง
พูนพูน
เต็มพื้นเลยพูนกันแบบนี้เขาท่าอยู่พี่น้อง
เขาทาเนาะ
พูนถือทุกหลังสวยๆนั่นถือบ่หลายแต่ว่าใส่งามห้วยหลายเติบตัวละ
ถือบ่หลายกันยังไข่เด้อพ่อใหญ่ถือให้เฮาทุกหลังอยู่เนาะ
ขอให้เพิ่นถือทุกหลังเนาะ
โอ้ยมันเป็นสิโล่งขึ้น
ส่วนมากใส่จมแถวนี้เพราะว่าน้ำเพิ่นเลิก
น้ำเพิ่นเลิกเนาะโอ้มีเด้พ่อใหญ่
เห็นบ่
เห็นกุ้ง
ปลาหยังอัน
คุณบูอีกแล้ว
ปลาบูอีกแล้ว
แม่น
แต่ว่าตุไอ้กุ้งนี่เขาดีแฮงพี่น้องถือทุกหลังเลยอ่างนี่ก็บรรยากาศดีแฮงเด้อพี่น้องยามเช้า
โอ้
ๆโฟน
สวด
โตนเลยน้อยใจเกณฑ์
จ้า
ปลาบูตัวหนึ่ง
โอ้นอุ้ยเขาทาอยู่จ้ะ
นี่ถือบ่หลายก็สร้างต่อพี่น้องเพิ่นถือทุกหลังทุกหลังนี่หลายหลังร่วมกัน
แม่น
มันบ่ธรรมดาคือกันหลังนี่แนมเห็นแล้วบ่ยายเกต
แนมเห็นปลา
ถือปลาบ่
ถือปลากำลังสิออกปองค่ะ โอ้
โอ้หลายเติบอยู่ตัวละกุ้ง
มีแต่ใส่งามๆ
ถือบ่หลายแต่ว่าใส่งามตัวนี้
ผ่านบ่ทุกหลังอยู่เด้
ก็ถือว่าใส่ได้อยู่ ดีกว่ายกขึ้นแป้วบ่มีหยังจักโต ถือจังสี่หลายหลังกับมันคือเก่าพี่น้อง
แมงตับเต่าข่อยไต่ออก
ดีอย่างหนึงใส่อ่างตัวนี้เพิ่นสิถือแมงตับเต่านำเนาะ
แม่นจ้ะ
ถ้าใส่โพไว้พี่น้อง
คันใส่บ่โพนี่เพิ่นตุยเนาะ
เห็นแต่หัวตุ่มโพเห็นบ่
เห็นบ่
นี่บ่หลังนี่ยายเกด
จักโอ้เห็นหยังลอยอยู่เด้ล่ะ
โอ้ถือหลายอยู่ตัวล่ะ
พูน
พูนเต็มพื้นตุ่มเลยพี่น้องกุ้ง
ที่แรกว่าเพิ่นบ่เห็นเพิ่นใสเนาะ โอ้เนี่ยเบิ่งบ่ชัดบ่เห็นเด้อ
บ่ยกบ่เห็นได้กุ้ง
บ่
เขาทาเนาะยายเกด
เขาท่าเขาท่าถึงบ่โกงแต่ก็ได้ก่อยทุกหลัง
ถือทุกหลังอยู่
นั่น
นั่นมีทุกหลังอยู่เด้อพี่น้อง
ใส่เพิ่นจ้ะสวยๆใครอยู่บ่ฟ้าวเนาะ
ลุ้นนำกันหลังต่อหลังพี่น้องพูนพูน
อีหยังพ่อใหญ่
พูนเอ้ยปลากระดีทั้งกุ้ง
หลังข่อยใส่ได้นี่
สวดๆเลยพี่น้องมึงเนี่ยเอาสวดๆให้ยายเกดแน่พี่น้องหลังนี่พูน
ขอแรงใจนะจ้า
โอ้ขอทานเนาะปลากระดีเนาะถือหลายก่อยแสบคือกันเด้อพี่น้องปลากระดีเอ้าพ่อมาใส่เล่นอยู่ตัวละเนาะ
ยกขึ้นสวดโลด
พูนพี่น้องโอนโตนอีหลีเลยพูน
นั่น
ทั้งกุ้งทั้งปลากระดีได้หลายๆเห็ดปลาแดกแสบเด้อพี่น้องปลาแดกปลากระดีนี่
อีกแสบบู๊มึงเนี่ย
มึง
แม่พ่อใหญ่
โอ้
ตบมือให้นะจ้า
อ้าวสวดๆหลังบุญใส่ถือกมานพอดีพูน
ทำเลได้เนาะ
เออ เป็นน้ำหมองเป็นน้ำทำเลเพิ่นคือกันล่ะมาใส่เบิ่งนี่เขาท่าพี่น้องหลากหลายความหมานเลยพุ่นได้ทั้งแมงตับเต่าทั้งกุ้งทั้งปลารุ่นอีกเบื้องหลังนี่
ทีเดียวเนี่ยเห็นห้อยเชอรี่แล้ว
เพิ่นใส่จุ่มกันไว้3-4หลังเอ้าเอ้าเอ้าโอนโตนหอยเซอรี่ปลาบู
กุ้ง
กุ้งเขาท่าโอนโตนรอบนี้โอนโตนหอยเซอรี่
มันใส่ทั้งหญ้าบัวเด้
หอยเซอรี่2หน่วยบักใหญ่ฟูน
โอ้
กับปลาบูพี่น้อง
โอนตู้ปลาบูตัวใหญ่เด้
ตัวใหญ่ปิ้งแซ่บเด้อพี่น้องปลาบูเนื้อเพิ่นหลาย
โอ้
เอ้าขอท่าได้ทั้งกุ้งทั้งปูทั้งปลาทั้งหอยบอนในตุ่มบ่
แม่น
เป็นปลากระดีอีกบ่
โอ้ปลาอันนั้นเขาเอิ้นปลาหยังปลาซิวหางแงะหัวแงะ
ซิวหางแดง
บ่ใหญ่
กุ้งบ่
กุ้งทั้งกุ้งทั้ง
ทั้งกุ้งทั้งปลาเนาะ
มีแต่ใส่งามๆพ่อใหญ่
เข้าท่าตัวละ
มันสิได้มาอีกอยู่บ่นี่
เป็นตามาใส่เหลนอยู่
ใส่
เข้าท่า
เนาะเพราะว่าสิมาเอาอันแมงตับเต่าได้ตื่น
ก็ถือปลาถือกุ้งเนาะ
แม่น
ยามไปนำตากตุ่มไปนำแล้วพี่น้องซ้ำได้กลับพอดีเพิ่นแห้ง
แม่นสองหลังก็ได้ข่อยถือ
ปลากระดีเนาะ
แม่นจ้ะ
ทั้งปลากระดีทั้งกุ้งพี่น้องพูนสดๆเลยบาดนี้ได้หลายๆได้ปลากระดีนี่ฝักก่อยใส่หมดแดงแนะนำไปหมก
แซ่บอีหลีน่ะน่ะน่ะ
หมกเป็นโตเพิ่นก็แซ่บคือกันหมกใส่กุ้งใส่หยังร่วมกันเนาะ
จ้า
เบิ่งเนี่ยเพิ่นเต้นออกตัวใหญ่อย่างเด้อพี่น้องกุ้งพูนกุ้งขาวอ่ะตัวนี้ก็เห็นบ่อนอยู่เด้เห็นติงบ่แป๊บบ่แป๊บอยู่
แสดงปลากระดีที่นี่เอารุ่นเบิ้งพี่น้องรุ่นเบิ้ง
นั่น
นั่นแม่ตับเต่าพ่อใหญ่
ถึงแมงตับเต่าสัมพ่อเพิ่นบ่แบะบ่แบะบ่แบะอ๋อเขาท่าพี่น้องหลังนี่แมงตับเต่าปลากระดีกุ้งพ่อพี่พ่อน้องเศร้านี่เขาท่าแห้งพี่น้อง
เขาท่าเขาท่า
ร่วมหลากหลายความหมานเนาะ
แมงตับเต่าหาแมงเต่าไปมาได้ปนเนี่ยพ่อใหญ่
อ๋อหลายหลังร่วมกันได้ปนย่อนพุ่นล่ะเพิ่นถือตุ่มเนี่ยเพิ่นสิเป็นแต่โตแม่เด้อพี่น้องนี่ละแรงร่วมมิตร
แม่นสารพัด
หมานหลายอย่าง ใส่กุ้งถือทั้งปลาถือทั้งหอยถือทั้งแมงตับเต่าพี่น้อง
ตุ่มสารพัด
อีกอย่างย่ำเสาๆบรรยากาศดีดีพี่น้องอ่างตัวนี้
เบิ่งแน่นกจับอยู่ง่อยอยู่นี่
เป็นนกนั่งแอ่นพี่น้องหลายหลายพุ่น
อุ้ยทางพุ่นยังขาดในปลาย
เต็มป่าหญ้าอยู่พุ่นมีแต่นกพุ่น เต็มอยู่พี่น้องนกแงนางแอ่นโอ้
เดี๋ยวเขาจะแทรก
น้ำปลาผือแมนเบิดบ่ยายเกด
แมนเบิดนี่แมนเบิดไปผุนก็แมนนี่เป็นยุมเป็นยุมอยู่จ้ะนี่
ฮะบรรยากาศยามเช้าๆตามอ่างตามบึงแถวบ้านนี่ล่ะพี่น้อง แหล่งหาอยู่หากินหลายหลาย
มีสิทธิ์หลุ่น
บ่อนบ่
บ่แบะบ่แบะ
ว่าหลังนี่บ่อนอยู่พี่น้อง บ่อนหยังแมงตับเต่าเฮ้อปลากระดี
ปลากระดีพ่อใหญ่นี่
ปลากระดีบ่
แม่นเขาต้องบังให้ เห็นบ่เพิ่นบอก คุณดีคุณกุ้ง
เอ้ารุ่นตอนยก
รุ่นเบิ่งจ้าว่ามันคักอยู่แล้ว
รุ่นพี่น้องรุ่นปุ้ย เข้าท่าเข้าท่าเอาหลังข่อยใส่เด้อตัวนี้ <laughs> ปลากระดีกุ้งพี่น้องกันมาใส่ย่ำคำๆกับแบ่งตุ่มกันละพี่น้องแบ่งตุ่มกันใส่เฝ้าใส่เฝ้าแล้ว ได้หลายๆอันจังสิมกร่วมกันพี่น้องเอ้ย
แม่น
มกแห้งๆนี่เข้าท่า
จ้ะมกใบตองเฮานี่เนาะ
หอมใบตองใหม่หอมผักอีตูแน่หมักพริกหน่วยใส่น้ำนั่น
เอ้าบ่หาแต่ไปใส่ในหวยในผู้ตัวนี้ปลากระดี
โอ้ยมีแต่โตงามๆพูดเทั้งกุ้งเทั้งปลาฮะสิได้มาอีกอยู่แล้วพี่น้องไม้นี่มักตรงที่เพิ่นหมานหลายอย่าง
แม่น
ตุ่มหลังเดียวถือหลายอย่าง
มันก็เป็นอาหารร่วมมิตรเนาะ
จากนี้ไปสิใส่โพแถบทุกหลังอยู่ที่ใส่โพนี่บ่แม่นหยังดอกพี่น้องหวังว่าแมงตับเต่าเพิ่นสิถือก
แม่นเพราะมันเป็นแรงเพิ่นเนาะ
ถือบ่ใช่เกตหลังนี่
จักเบิ่งก่อนเด้อจ้ะห้วย
ห้วย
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 พ่อใหญ่
สวดสวด
ป๊าดเจ้า
กุ้งบ่
กุ้ง
เอ้ยพี่น้องโอนโตนเลยบาดนี้
เยี่ยมเยี่ยม
คนหมานใส่
นั่น
พี่น้องหลังนี่เบิ่งแน่อุ้ยถือกหลายแห่งพี่น้องหลังนี่เทั้งปลากระดีเทั้งกุ้งอันยาเต็มพื้นตุ่มเลยพี่น้องกุ้งใส่งามๆเลยพุ่น
เป็นก่อยเนาะ
พุ่นเต็มพื้นตุ่มเลยพี่น้องนี่หลังนี่หลังเดียวได้เป็นก้อยเลยพี่น้อง
คันมกร่วมกับมกบักใหญ่
เอาเขาท่าแห่งหลังนี่
คักคักอ้นโตน
โอนโตนของแท้เลยพี่น้องพูดมีแต่กุ้งเลยพี่น้องนั้นกุ้งกับปลา
ปลาบ่หลายหลายตะกุ้ง
เทั้งกุ้งเทั้งปลากระดี
ปลาอย่าเต้นดอก
หลังนี้หลังเดียวได้ก้อยเลยพี่น้อง
นั่น
สีเครื่องกระตาแหละตัวนี้
สีเครื่องแล้วเนาะ
สีเครื่องกระตาแหละพี่น้องเทิงปลาเทิงหอยอุ้ยสะออนนกนางแอ่นเนาะยายเกดมึงแน่พี่น้อง
ถ้าว่าจักพันโตเนาะ
บ่ได้เว้าพันเป็นหมื่นๆโตพู้น
ข้างพุ่นก็นกกระสาพุ่นตัวใหญ่คือเป็ด
ง่อยเต็มมีหยังมีแต่นกนางแอ่นพี่น้องแน่ เสียงหยัง
เรื่องป่าเด้นี่
เสียงปลาคอ
มันคือปลาเขาตุ่มข่อย
เพิ่นบ่เขาง่ายได้ปลาคอ
นี่ปลาบูข่อย
ถือปลาบูบ่
ปลาบูตัวบักใหญ่เลยพี่
ฮะลุ้นเบิ่งพี่น้องหลังนี่ ถือปลาบู
ปลาเข็ง
ปลาคุปลาบูปลาเข็งบ่
แม่น
เขาทาถูกหลังเลยปลาเข็งพี่น้อง
ปลาเข็งในเขื่อน <laughs> ข้อยกำลังเห็นนี่แล้ว
ปลาเข็งเพิ่นสิเขาไปกินกุ้งเด้นั่น
บ่ โอ้ยปลาบูกับตัวบักใหญ่เด้อจ้ะ
มึงแน่ปลาบูก็ได้
แล้วมันได้เกือบเป็นโลแล้วบ่
ได้เป็นโลแล้วปลาบูนี่พูนต้มแซ่บเด้อพี่น้องเนื้อเพิ่นหลาย
นี่
ปลาหมอก็มี
<laughs> ปลาหมอตัวหนึ่ง
นั่นล่ะหลังหนึ่งดงนะดงนกนั่งแอ่นพี่น้องนี่นี่พูน <laughs> พูนอุ้ย
บรรยากาศจะสุดยอดแล้ว
บรรยากาศยามเช้าบรรยากาศดีดีพี่น้องอ่างตัวนี้ เอารุ่นเบื้องหลังนี่อู้ยอีหยังยายเกดมันคือโพดแท้พูน
กุ้ง
ป๊าดเต็มตุ่มเลยพี่น้องทั้งกุ้งทั้งซิวบ่
แม่นจ้ะ สุดยอดสุดยอด
มาออกมาอุ้ยน้อยยายเกด
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดเต็มเพื่อนตุ่มเลยพี่น้องมีแต่กุ้งพูนอาญะเลยว่าถือดีแห้งพูนพูนบ่ได้ละเมื่อเว้าเด้อพี่น้องถืออีหลีได้นั่นพูน
สุดยอดสุดยอด
ยังตับเต่าก็ไปแล้วบัดนี้
เนี่ยปุญญา
มักเพิ่นถือกุ้งถือซิ่วถือปลากระดีปลาบูแมงตับเต่าจนสิเคิงกะตาละพี่น้องบาดนี้มึงแน่พูนยามเช้าๆบรรยากาศดีดีพี่น้องอ่างตัวนี้กันอีกพี่น้องหลังนี่
สวดพระเจ้า
มีสวดมีเฮมีตึกตึกตักตักบ่ มีอีกคือเก่าพี่น้องปลาหยังล่ะตัวนั้น
คุณเข็ง
ปลาเข็งอู้ปลาเข็งเขาตุ่ม
ปลาเข็งเขาตุ่มมันก็คือกัน
ใส่ตุ่มมากกับบ่เคยเห็นปลาเข็งเขาตุ่มเนาะ
แม่กำลังเห็นนี่ล่ะ
เห็นสองหลังแหละพี่น้องรวมๆแล้วมันทุกหลังพี่น้อง
ใช่นะ
ถือเอายากได้ปลาเข็ง สั่นบ่ลงเลย
เอาปลามือก่อนค่อยปลด อุ้ยเนาะ เขาทาเด้อจ้า ครั้งแรกกับมันสุด
ๆแกงร่วมมิตรมกร่วมมิตรเนาะ
จ้า
ฮะใส่ละปลาเข็ง
พี่แล้วอยู่ไหน
เพิ่นค่าไอ้นั่นเพิ่น
ค่าเงียงค่าอันกีบเพิ่น ขีบเนาะ
แผงหลังเพิ่นนั่นแหละมีแต่น้ำ เห็นบ่พุ่น ถือมองกระปดยากตัวเพิ่นนี่
ตุ่มไปสิขาด นะ
ฮะ หลังนี่มีหยัง มีรุ่นบ่ เอ้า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 อีหยังล่ะยายเกดโอนโตนอยู่นั่น
หอยเชอรี่ใหญ่
หอยเชอรี่ทั้งปลาเนาะ
ทั้งปลาบูทั้งปลากีเดิดจ้ะ
นี่ดีทุกหลังพี่น้องเสานี่
หนึ่งแมงตับเต่าตัวหนึ่ง ตัวของแท้
หอยเชอรี่กับบตีเด้อพี่น้องเป็นหน่วยใหญ่แห้ง
หน่วยใหญ่แห้ง พอดีไปตำใส่บะฮุงเนาะ
ไว้ตำใส่บักฮุง
ปลาบูนี่เป็นโลเหรอปลาบู
ปลาบูถือดีเนาะ
แม่นจ้ะ
ต้มแซ่บคือกันได้พี่น้องปลาบูเนื้อเพิ่นขาวจนพูนเนื้อเพิ่นหลาย หลายโพดหลายโพอีหลีเนาะยายเกด
หลายเข้าไปไก่เดี๋ยวข่อยตบมือให้
แวบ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 อยู่แมนเบิดเลยเด้อพี่น้องผมมีแต่นก นะตัวนี้ ใส่โพ ใส่โพว่าสิเอาแมงตับเต่า
เอาเบิ้ง
ถึกหยังถึกหยัง กุ้ง กุ้งอาญะเลยพี่น้อง
กุ้งเต้นสวดๆกับปลาซิวหางแดงจ้ะ
ปลาซิวหางแดง
สารพัดปลาเลย
ไม้นี่คุณภาพคักเนาะ
คุณภาพครับตุ่ม
มีตัวถูกหลังพี่น้อง เทิงกุ้งเทิงซิวเทิงปลากระดี
เบิดถูกเนาะเบิดถูกปลาเขาเบิดจ้ะปลาบูปลาหมอ
เทิงปลาบูเทิงปลาหมอเทิงแมงตับเต่าร่วมคว่ำหมานพี่น้อง อีหยังตีง มีแนวตีงย้ำยับย้ำยับย้ำยับอยู่
รุ่นรุ่นจ้ะรุ่น
เบิ้ง
ปลาขี้เดือด
นี่ตื่นเต้นตลอดเนาะ
จ้า
ปลากระดีนี่เพิ่นดิ้นดีพี่น้อง อ่ะบอกหอยกับหน่วยใหญ่ใหญ่
บอกหอยก็สิเอาไปแล้วกันหน่วยใหญ่ปาน
หอยกับบตีจากโอนต้นทุกหลังมานี่เด้อพี่น้อง เขาดีแห้ง ยางบ่เขากับหอยเซอรี่แหล้วเนาะยายเกด
แม่นจ้า ไปไป
เอา ยายเกดหยอกนก อุ้ย ปบมือค่อยๆเบิ่งแน่เพิ่นขึ้น
ความรู้สึกบรรยากาศริมอ่าง
บ่ได้เว้าดอก หมื่นโตยายเกด
โปรดเนาะอันนั้นบินแล้วมันก็จับอีกเด้นั่น
บินข้าวเดียวเพิ่นก็ลงจับคือเก่า เอาถือปลาหยังตัวนี้
ปลาซิว
ถือปลา
หัว
เอา ปลาซิว
ทั้งปลาซิวทั้งกุ้ง
ทั้งปลาซิวทั้งกุ้ง
โอ้โอ้โอ้
ซิวหางแดงเนาะ
แม่น
ซิวหางแดงกุ้งหอยเชอรี่พี่น้อง มาทีเดียวคุ้มค่าพี่น้อง
ท่านนะคะมันก็ออกอยู่
ทีเดียวนี่ร่วมสารพัดเลย
นี่แหละเขาเจ้าว่า อาหารร่วมมิตรมกร่วมมิตรของแท้ทีละ
บางไม้ใส่กุ้งถือแต่กุ้งเลยเนาะ
แม่นผุนมึงแน่ผุน
มึงเนี่ยพี่น้องเพิ่นสิร่วมมิตร
ปูน นั่น
ทั้งปลาทั้งกุ้ง
แสบได้ปลาตัวนี้ปลาซิวหัวเขาเจ้าปลาซิวหางแดงเนาะ
ปลาซิวหางแดง เนาะหลังนี่บ่อนแซวเนาะ แต่ว่าดูน้ำกันพี่น้องว่าแม่นปลาหรือว่าแม่นกุ้ง
ปลาซิว
ปลาซิวบ่ซิวหางแดงเนาะ
เพิ่นเห็นมันปลาซิวหางแดง รุ่นเมืองพี่น้อง
กุ้งทั้งกุ้งทั้งปลาซิวหางแดง พูนสวดสวดเลยพี่น้องแต่ละหลัง ติดใจแล้วเด้อไม้นี่บัดนี้
พูน บ่ติดใจบ่
ถือสารพัดอย่างเนาะ
แม่น
ปลาซิวนี่ก็หลายปลาซิวเด้อพี่น้อง ตัวนี้เป็นซิวหางแดงตัวนี้
ซิวหางแดงมีแต่หอดซิวหางดำเนาะ
ซิวหางลายก็มีอ่างตัวนี้
พูน
โอ้
ใส่พอดีหมกเลยจ้ะ
โอ้บุ้ย
เฮ้ย
เพราะว่าจะกินละพวกเหลือกินพุ่นละพี่น้องเครื่องกระตาละร่วมความหมานอีหลี ทั้งแมงตับเต่าปลากระดีปลากระดีปลาพื้อเบิ้งบาน มีโตมีปลาบ่
พร้อมอยู่ เอายกยกตุ่มโก้ง ดึดดึดพ่อใหญ่
ดึดบ่
พ่อใหญ่ดึดพ่อใหญ่
ปลา ปลากระดีบ่ยายเกด
ปลากระดีกับกุ้งจ้ะ
มันอยู่ในป่าผือเนาะ
แม่น
อู้เขาท่าแห่งพี่น้องปลากระดีเต็มเลยพุ่นสามหลังสุดท้ายมีเด็ดอยู่หลังหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะในป่าผือเนาะ
เอาไปใส่ในป่าผือถือปลากระดีพี่น้องสวดสวดเลยพุ่นเต็มเพิ่นตุ่มทั้งปลากระดีทั้งกุ้งเนาะ
จ้า
ถ้าบ่ย่านลืมตุ่มพี่น้อง ย่างพาใส่เลยนี่
คักเนาะอุ้ยมึงในอดโตดเลย
พูน
มึงเนี่ยหลังเดียวเด็
สามหลังสุดท้ายยังมีตัวมานอยู่
แต่เป็นมกปู
มีตุ่มหลายๆใส่ถือดีๆปลากระดีได้ปลาแดกหย่อนได้นี่เนาะ
ได้
ปลาแดกเพิ่นสิแซ่บเด้อพี่น้องนี่ใส่ตำบักหุ่งปลาแดกปลากระดีนี่
เฮ็ดแก้วบองก็แซ่บตัว
แม่นแต่ตำบักหุ่งจีกปลาสิเนื้อแดงจึงครึ่งใส่พอดีสำเนาะไปเก็บตุ่มแล้วก็ไปเบิ่งความในความหมานพี่น้องก่อนเดินทางกลับยังไรยายเกดคือเอาถุงว่างต่อหน้ามานี่
นี่สิให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งยอดได้ยอดหมานจ้า
โอ้เพิ่นอยากโซ่ยอดได้ยอดหมานพี่น้องงานพี่น้องบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องปูนปูนอาดกุ้งได้บ่หน่อยตัวนี้ปูน
โอ้
เอาเต้นได้บาดนี่
เต้นกระทางบ่ออก
เมืองแน่พี่น้องกองอาญาเลยพูน
สดๆเลยจ้า
ทั้งแมงตับเต่าทั้งกุ้งทั้งปลาหมานหลายอย่างเลยพี่น้องเช้านี่การเดินทางก็บ่ได้ยากเนาะยายเกดเนาะ
แม่นจ้า
เส้นทางมาใส่ก็สะดวกมากมืดๆค่ำๆก็ได้พี่น้อง
คุณบูข่อยเห็นบ่พี่
พูนเหลืออยู่เหลือกินพุ่นละพี่น้อง
โอ้ยเขาทา
ร่วมเบิดสุอย่างนี่ประมาณ2 โล2 โลเกือบ3 โลเนาะ
แม่นจ้ะ
รวมทั้งปลาทั้งปูทั้งไอ้กุ้งทั้งซิ่วนี่ล่ะ
นี่
หมอบักใหญ่พุ่นละพี่น้องนี่
หอยเชอรี่มีหอย
หอยเชอรี่ก็ได้เอายอดได้ยอดหมานเช้านี่หมานสุดยอดเลยพี่น้องความหลากหลายความหมานปลาบูก็ได้เป็นตุ่มเนาะ
เลยเป็นต้มจ้ะคุณ
อ่ะหลังจากนี้ก็สิแม่นฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ละพี่น้องเว้าหลายยายห่างบ่ได้กุ้งสิเต้นออกเบิดพูน
เป็นดอกก็ได้
คอยรอลุ้นน้ำกันอีกคลิปใหม่มือใหม่พี่น้องสำหรับเช้านี้เชิญชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่าส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมอ่ะพี่น้องหลังจากเบิ้งยอดได้ยอดหมานกันซีเมนต์พักกันเดินทางกลับล่ะพี่น้องบ้านนี้ใครอยู่มาใส่ตุ่มหมานแต่เช้าได้เมื่อแต่เช้าเนาะ
แม่นจ้า
ก็ได้ไปประกอบภารกิจอย่างอื่นต่อล่ะพี่น้องเอาขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องสำหรับเช้านี้ก็คอยลุ้นน้ำกันอีกมื้ออื่นว่าสิหาอยู่หากินแผนใดพี่น้องอยู่ดีมีแห้งพอกันไหมพี่น้องอ่ะหวัดดีครับ
สวัสดีค่ะ